เก้าเจ็ดออกเก้าเจ็ด
อ๋อออกอีกแล้ว
บ่ที่ว่าหมู่บ้านเจ้าให้ปลาหำแม่
โอ้
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดี
ขึ้นทะเล
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญมานะคะเดี๋ยวนี้กำลังติดตามอยู่ทางช่อง YouTube ของเราเนาะค่ะที่เป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวยณชาพาโชค ไอซ์พารวย เสี่ยเอกพารวยนะคะสี่หาช่องเนาะค่ะ ค่ะพร้อมกับช่องของแม่ครูก็คือ ผลงานก่อนล่ำเนาะค่ะ กับเพลงแล้วก็การทำบุญเนาะค่ะพี่พิมพ์ขึ้นไปสิมีชื่อว่าหอมหวนเทพรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้ออันสิเป็นช่องเพลงอันนี้นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมามื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาฝากน้องพรเนาะค่ะร้านเสริมสวยพรนิภาเนาะค่ะนายสมศักดิ์ลีลา ร่วมบุญกับปู่ หนึ่งพัน บาทร้านข้าวหอมผ้าที่ร้านข้าวหอมพาณิชย์บ่
ค่ะ
ค่ะร้านข้าวหอม
จ้า
พาณิชย์
พาณิชย์ค่ะสาธุค่ะ
อ่าอยู่สามหมอจ้ะ
สาธุจากวังสามหมอบ่
จ้า
ค่ะเพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานำปู่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยฝากร่วมบุญมาให้ได้บุญได้กุศลไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่เกศนุชเนาะค่ะ คุณแม่เกศนุชพันทองถวาย ปัจจุปัจจัยร่วมสร้างห้าพันบาทนะคะค่ะร่วมกันแหละค่ะถ้าว่าถวายปู่สี่พันแล้วก็ส่วนพันเนี่ยค่ะเทิงให้ทีมงานคนละร้อยนะคะน้องไอ้แตงโมยิ้มนัชชาขาเหียนขายาวเนาะค่ะพร้อมกับวันเอกแล้วก็นาคน้อยนะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะคนละหนึ่งร้อยบาทแม่ครูสองร้อยนะคะ วันเอก
ขอบคุณค่ะ
แตงโม น้องไอซ์แล้วก็ยิ้มสามคนสามร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายาวขาเหียนนาคน้อยนะคะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะพ่อ
มีหลายขานะคะพร้อมกับค่ะพร้อมกับคุณแม่ลำดวนนะคะลำดวนจันทรังกับนายเกษมสันจันทรังนะคะเพิ่นถวายปู่หนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ผ้าถุงผ้าไหมนะคะให้แม่ครูว่าซั่นหนึ่งผืนพร้อมกับให้ทีมงานคนละหนึ่งร้อยเหมือนเดิมค่ะขาสั้นขาเหียนขายาวคือเก่าค่ะค่ะอ่าอันนี้ไอ้แตงโมยิ้มคนละร้อยค่ะแล้วก็ของเอกวันเนาะค่ะของเอกกับของวันสองร้อยค่ะเดี๋ยวหาเงินหน่อยนะคะแล้วก็ของหญิงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อให้มีสุขมีลาภมีสุขมีหมานพร้อมกับแม่ชีหอยสัง
<laughs>
แต่ว่าเออแม่ชีน้อยหอยสังเนาะค่ะเพิ่นไปบวชใกล้ครบเดือนแล้วนะคะเพิ่นก็ได้โชคแม่ชีก็ได้โชคคือกันเด้คันสิบวชต่อให้โชคหมานนั้นได้อีกสิได้บวชสองต่อ
อา <laughs>
ค่ะเพิ่นก็ถวายปู่มาห้าพันให้แม่ครูห้าพันค่ะสาธุเนาะค่ะ
อา โอ้ สาธุ
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะอ่า
อ๋อบัดนี้
ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาแม่ครูอาจจะบ่ได้อ่าน
อืม
เขียนวันเกิดแล้วบ่
ชื่อหมดเด้อค่ะเพราะว่ามันคนหลายเนาะ
อย่าลืมเขียนว่าเพิ่นถวายจักบาท
ค่ะอันนี้ก็ นางบุญชูเนื่องปัสสานะคะอยู่ประเทศเกาหลีนะคะถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้างหอฉันเขาเนาะค่ะ สองพัน บาทแม่ครูสามร้อยแตงโมสองร้อยขาสั้นหนึ่งร้อยนะคะโอ้ได้แต่ขาสั้นเด้อนี่ขายาวบ่ได้แตงโมสองค่ะอันนี้ของแตงโมค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็มีนางธิดารัตน์นะคะเนตรนามนามมิตรร่วมถวายปูหนึ่งโอ้ห้าร้อยนะคะแม่ครูหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยค่ะ
จ้า
พร้อมกับนางธัญลัยนะคะธัญธัญธัญลัยเนาะมุกดาซื้อที่ถวายนำแด่ว่าซั่นว่าพันห้านะคะให้แม่ครูสามร้อยแตงโมสองร้อยค่ะค่ะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมาหาลางเที่ยรายชื่อรายเสียงมันคนหลายอะค่ะอาจจะอ่านบ่ได้หมดแต่ว่าก็มีชื่อขึ้นให้ปู่คือเก่าเนาะค่ะ
เพิ่นมาถวาย
อันนี้ก็คือ นางละพัดละพัสดาบ่สอนชัยหรือว่านิ่มเนาะค่ะร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาทแม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนะคะแตงโมสองยิ้มหนึ่งค่ะ
ครับ
พร้อมกับนางนวลชวีกลางนอกนะคะพร้อมครอบครัวค่ะถวายพวงมาลัยเก้าพวงค่ะถวายปู่เนาะค่ะ หนึ่งพัน บาทแม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะแตงโมสอง
ขอบคุณจ้า
ค่ะยิ้มหนึ่งค่ะค่ะเมื่อวานนี่ก็อ่านรายชื่อได้นะได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะนางสดชื่นจันนาคนะคะจันทนาคถวายปู่พันสองแม่ครูสี่ร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองร้อยนะคะเงินน้อยมากค่ะอืมเอาเงินน้อยมาเลยเลยนาคน้อยสองเนาะแล้วก็ยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
สามตัวน่ะ
สามครับ
ใครสามโอ้สายสามมา
<laughs> สายสาม
สองกันเลยสามตัวนี้สิค่ะ
เนาะค่ะเพิ่นเออ
สาธุค่ะ แล้วก็นางลำดวนหางนาคนะคะถวายปู่สองพันแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนะคะยิ้มหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นะครับ
ยิ้มค่ะพร้อมกับนางสุนีจันสิรินะคะถวายปู่หนึ่งพันบาทแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยขายเหียนหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยเอกวันไอนะคะเอกวัน ยิ้ม แตงโม ไว้โอ้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> หนักน้อยขึ้นมา เออ เอา เอาไปไล่
โอเคค่ะ
นี่แม่นว่า
แม่นค่ะแม่
ค่ะขอเวลาจักหน่อยเนาะค่ะอ่านรายชื่อที่เพิ่นให้ติปทางทีมงานนะคะ อันนี้แม่คำคำแผงบ่
ค่ะ คำแผง
คำแผงอินตา ร่วมถวายนะคะสร้างบุญไปนำกัน สองพัน บาทให้แม่ครู สองพัน ให้วัน สองร้อย เอก สองร้อย ยิ้ม สองร้อย แตงโม สองร้อย นะคะ แล้วก็มีนัชชานาคน้อยน้องไอคนละ สองร้อย นะคะ บ่มีเหียนมันวันนี้มีแต่นาคน้อยเนาะอันนี้
จ้า ค่ะ
เอออันนี้นาคน้อยเอาไป อันนี้ น้องไอแตงโมคนละสองกับยิ้ม อันแรกอีกเนี่ย คนน้อยมาเลย ยิ้มสอง
อืมครับ
แตงโมกับไอ
ขอบคุณค่ะ
วันกับเอก คนละสอง
ขอบคุณค่ะ
จากคุณแม่คำคำแผงนะคะค่ะ รวมเป็นเงิน ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะเด้อสาธุค่ะ อันนี้ก็คือ นสอรุณพร ฟองสมุทรนะคะ พันสองให้แม่ครู่หนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยนะคะวันหนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีนางขวัญใจนะสูงเนินหนึ่งพันบาทนสพะเยาแก่นกระโทกห้าร้อยยุพาวันโขนกระโทกสองร้อยนะคะเด้อสาธุค่ะรวมบุญมา เอาใส่จานเดียวนี่ก็ได้เด้อ อันนี้จากคุณป้า กดกดสะพรบ่วัน
ค่ะ
กดสะพรหอมทองเนาะค่ะรวมบุญกับปู่ สี่พัน บาทซื้อที่ดินถวายพระ สามพัน บาทนะคะให้แม่ครูหกร้อย มีเอกมีวันมียิ้มมีแตงโมมีนาคน้อยมีไอมีนัชชามีขาเหียนอันนี้คนละสามร้อยนะคะ สามเป็นหกคนสี่ ค่ะ
ได้เปิด
คนละสาม
ได้เปิดร้านตัว
เปิดอยู่เมียสิมาเว้ากับน้านี่ล่ะ มีเรื่องสิมาเว้ากับน้า
เออคน วันกับเอกคนละสามเนาะ สามสี่ห้าหก อันนี้หกร้อย
มันเงียบแหมอ้าย สิมามีแต่ยามมื้อแลง เพราะมันร้อน
บัดนี้ก็มียิ้มกับแตงโมกับไอเป็นเก้าลวกทอนหนึ่งค่ะทอนมาหนึ่งร้อยจ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะ จ้า ตังทอนค่ะ
เอออันนี้คือทอนเนาะ
ทอนหนึ่งร้อย
นี่คือกัน
ก็แลกนำพ่อเด้อ อือ พ่อมีอยู่นี่
ให้พอทอนก่อนก็ได้ร้อยหนึ่ง
เออ
คนละสามร้อยนะคะ
อืม
รวมเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทประมาณแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะสาธุค่ะสุขมันร่ำรวยด้วยค่ะคุณป้ากฤษพรเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
เก็บของ
นางสาวพรนิภาดิษเทศชัยนะคะบ่แม่นนางสาวพรนิภา
งานเข้าบอกสุดเลย
ถวายซื้อแหวนให้ปู่นำห้าร้อยบาท ถวายร่วมสร้างห้าร้อยบาท แม่ครูหนึ่งร้อย วันหนึ่งร้อย เอกหนึ่งร้อย ยิ้มกับแตงโมคนละร้อยนะคะ อันนี้ยิ้มกับแตงโมคนละร้อยอ่า
อ่า
แล้วก็วันกับเอกคนละร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
อันนี้อ่านแล้วเนาะ
บ่ค่ะท่าน
แม่นบ่
บ่แต่ว่า
ปู่ นางพิกุลนะคะ พันรังสีนะคะ ถวายปู่ห้าพันบาท พวงมาลัยเก้าพวง แม่ครูสองร้อย วันสองร้อย เอก เอกร้อยหนึ่ง เอาเอกได้ร้อยหนึ่งไป <laughs> วันได้สอง
ขอบคุณค่ะ
อ่า ขาเหียนก็ได้หนึ่ง นางน้อยก็ได้หนึ่งค่ะ นัชชาก็ได้หนึ่ง แตงโมยิ้มไอ้คนละร้อยนะคะ อ่า ไอ้ผู้จัดการเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็แม่นเนาะ
พันพ่อนสะพันบุญผมแล้ว
อ่ะ
เออ
<laughs> มาสะพานบุญ
เอฟซี นะคะ มาทางวันกับเอกล่ะค่ะ นาง นางสิ สิทิชาบ่ ถนอมสิน
ค่ะ
ถนอม ถนอมสินนะคะ ถวายปู่หนึ่งพันบาทนะคะ ให้แม่ครูหนึ่งร้อย วันกับยิ้มคนละร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
อ่า หลายชื่อหลายเสียงเรียงนามเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนแม่ครูอาจจะบ่ได้อ่านเด้อค่ะเด้อ มันหลายเพราะมันต้องใช้เวลาโดนพร้อมกับปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างมาสิเป็นต้นหรือว่าถวายเป็นใส่จานก็ค่ะ ได้บุญได้กุศลคือเก่าเนาะค่ะ น้อยบ่หลายก็คือแม่ครูก็กล่าวบอกกล่าวปู่
ครับ
ให้ได้โชคได้หมานคือเก่านะคะ สำหรับเพิ่นกำลังสร้างหอฉันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี้ค่ะ ที่วัดป่า
ศาสนุบลวราราม
สาสนุบลวรารามค่ะ วัดป่าสาสนุบลวราราม
อืม
ปู่เว้ามื้อเช้าเราเว้าคล่องๆแม่ครูบ่ได้อ่านบ่ได้คิดเลยเราเว้าเอง
อืม
แ
อืม
ตลกเขาเอา
ต่ว่าหั้นแม่ครูเว้า
ผ่านยาก
ไปเอง
บ่ถูกจักอย่างปู่เลา
หลาย
วัดชื่อวัดยาวๆนะ
เว้าถูกทั้งสอง
เออ
วัดป่าสาสนุบลวรารามทางบ้านเทียมค่ะ ทางอำเภอผือ
ถ้าว่าเอื้อยซื้อต้องเดี๋ยวเบิ่งกันก่อน
อืม ต้องมีผู้พาว่า <laughs> เพิ่นตั้งวัดใหม่ตั้งชื่อใหม่นะคะ วัดเก่านั่นล่ะชื่อใหม่ค่ะ กำลังสร้างค่ะ เพิ่นก็สิสร้างพญานาคเก้าเศียรนะคะ ปู่อนันตนาคปกนะคะ ก็รอค่ะ รออีกช็อตหนึ่งปู่ก็สิสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ปู่ก็สิมีโครงการสร้างนั่นสร้างนี่ เราก็ได้ร่วมบุญไปเรื่อยๆ ทางวัดปู่เททองเราก็สร้างแดนนรกบ่ทันแล้วเนาะค่ะ สร้างไปเรื่อยๆนะคะ สะสมสร้างบุญไปเหมือนเดิม
เอาผ่านมาแล้วคุณครู
ผ่านมีบ่ผ่าน อืม
อันเล็กพัน
อืม
อันนั้นนะคะอันนั้นละ
อืม นั่นล่ะค่ะ อันก็ ก็คือ
จะมาร่วมกัน
บอกบุญ เดี๋ยวแม่ครูสิบอกบุญเนาะค่ะ มื้อใดสิเฮ็ดต้นเงินไปทางวัดปู่เททองคือเก่าก็คือเลขออกวันที่สองอาจจะเฮ็ดไปวันที่หนึ่งนะคะ
ไม่ ได้จัด
วันที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ จั่งไปร่วมนำกันค่ะ อ่า บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสำหรับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ก็ทางช่องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
คือสิหมดแขก